มื้อนี้มาเมืองใหม่ครับ เลยแวะมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนก่อน เป็นอาทิตย์แล้วครับ บ่ได้มาเบิ่ง โอ้ย มันก็บ่ค่อยงามปีนี้ครับ ฮกหลาย ฮกหลายก็บ่ทน ซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้าก็บ่ทนน้ำมัน 50 บาทก็บ่ได้หลายครับ หญ้า เครือควายนี่ใหญ่แน่เลยเด้ เครือควาย เครือนี่ครับ ว้าย บักลิ้นไม้สิได้ต่อยเอาได้นี่หา อันนี้ได้ครับนี่ โอ้ เอา แก่แล้วบ่จักครับ สองหน่วย เอา เดี๋ยวมาเอา มาเบิ่งหน่อไม้ มันออกบ่ครับ โอ้ย บ่ได้เอาเป็นอาทิตย์ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งนานครับ โอ้ย อยู่ดีมีแฮงบ่ เอาครับ พักนี่ก่อน สิเอากิ่งไม้ง่าไม้ที่ตัดมาแต่เมืองครับ ต้นมันป่านะครับ ลงไว้เฮือนี่ก่อนครับ บ่หลายดอก ให้มันพออันนั้นจั่งสิมาคอยคอนเอาเฮ็ดฟืนเฮ็ดไม้อ่อยไฟ มีหน่อหนึ่งพอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวจั่งค่อยเอา โอ้ น้ำเต็มไฮ่นาครับ ปล่อยได้แต่ควาย ขึ้นคักครับ เต็ม เต็มเลย โอ้ ปลาพุ้นครับ จอบกินอาหาร เอาใส่ไว้ละห้ำครับ เอาใส่เบิดเลยครับ เต็มนะครับ เหลือนั่นก็ใส่กระสอบนี้ไว้ นี่หัวอาหารครับ ซื้อมา 2 โล เบิ่งครับ สิหว่านให้กินครับ หว่านเบิ่ง ที่จริงเนี่ยหว่านนี่สิดี ให้กิน ให้กินโดนครับ ที่จริงก็คอยหว่านให้นี่ละครับนะ ขึ้นมากิน ตัวนี้ห้ำนี่เอาไว้นี่ให้เพิ่นดูด แต่ก่อนนี่เอาใจใส่หว่านคู่มื้อเช้าแลงครับ เทื่อละน้อย ปลาสิสมบูรณ์ใหญ่ครับ ยามหน้าหนาวมานี่เอากินได้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้อยู่ครับ มีภารกิจทางเมืองครับ นี่เข้ามาก็สิกลับเมืออีกครับ จักวันเสาร์หรืออาทิตย์จั่งสิค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ เต็มครับหนองนี่ ล้นออกไฮ่นา คันฝนบ่เซานี่ก็สิล้นนะครับ ครับ ให้ฮำไว้ กินได้หลาย ครับ หัวอาหารก็ไว้นี่ละครับ ผู้นั้นผู้นี้มา เขาดูเขาก็เกือให้ ครับ ยุ่มยิมยุ่มยิมนี่จักแม่นปลาหยังละ ปลาน้อยหรือปลาซิวก็บ่จักครับ ปลาขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าน้ำเต็มไฮ่นาตัวนี้ครับ สระนั่นก็สบาย เอาปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยปลามันสิลงครับ มันล้นนี่มันลงไปไฮ่นาครับ ลงไปห้วยพุ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ปล่อยก็บ่ค่อยอยู่ครับ มันก็ไหลมานี่ครับ นี่ปลาตัวนี้บ่ลงครับ ถ้าปลาธรรมชาติสิขึ้นมาอยู่นี่เลยครับ ปลามันติครับผม ไล่สวบปลาซิว นี่ครับ ฝนรินฝนตกนี่ต้องมาลัดอยู่นี่ครับนี่ นี่ ปลามันสิลงนี่ขึ้นนี่ จอบนกเป็ดบ่ม่วนนี่ อ้าว ปลาหลายครับ อ่าวปลา เดี๋ยวสิพาเบิ่ง มีมอไซค์จอดอยู่นี่ สงสัยสิ หนึ่ง หาเห็ด สอง จอบนก นกเป็ดน้ำครับ เบิ่ง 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 เบิ่งนกเป็ดน้ำ เบิ่ง ขามี แต่ก่อนเต็มอยู่นี่ครับ นกเป็ด มารอเบิ่ง อ่าวกว้างครับ คันใส่มองนี่จักสิติดบ่ติด มองน้อย มองสอง มองสองละปลาพอดีครับ ปลดง่าย คันมองสี่นี่บ่ทนปลด ครับ ก็พาอัปเดตไฮ่นาสวนครับ บ่ได้มาเหิงครับ น้ำเต็มครับ ปูปลาหน้าน้ำ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดข้าว คันใส่ข้าวนี่ปลาหลายครับ มันสิขึ้นมานะครับ มาอยู่ ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมครับ เพิ่งอัปเดตใหม่ ได้เข้ามาในสวนเพิ่มศรีนี่ก็เลยอัปเดตให้ทั้งเอฟซีเฮาได้เบิ่งได้ชมนะครับ นานแล้วที่เฮาบ่ได้มาครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งนะครับ มากดไลค์นะครับ ให้ได้เบิ่งได้แยง มันก็เป็นกำลังใจให้ครับ สว ทำงานครับ ครับ สวัสดีครับ